จากแสงตะเกียงน้ำมันก๊าซที่จุดสว่างพร้อมกันสามดวง สิงตุ้ยมองเห็นขวดโหลแก้วใบเขื่องวางอยู่บนหลังตู้เครื่องเวชภัณฑ์เจ็ดแปดใบ มีอะไรบางอย่างถูกดองไว้ในน้ำสีช้ำเลือดช้ำหนอง บ้างเป็นขดๆคล้ายไส้คนซะไม่มี บ้างก็หัวใจดวงใหญ่เท่ากับบ้านคน ซึ่งคลับคล้ายคลับคลาว่านางพยาบาลสาววัยดึกจะโฉบไปทางขวดโหล ล้วงเอาอะไรบางอย่างเดินหายไปอยู่ในครัว จะเป็นไส้บางขดหรือหัวใจบางดวงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฝ่ายคุณหมอวัยหกสิบผู้แสนอารีรอบนั้นเล่ายิ่งซดเหล้าไปหลายแก้วหน้าตาอิ่มบุญเหมือนหมอใจพระก็ชักจะยังไงยังไงอยู่ ทำไมไพล่ไปเหมือนผีป่าซาตานซะได้ก็ไม่รู้ แถมตอนแหงนหน้าซดเหล้า ยังแอบชำเลืองมองสิงตุ้ยอย่างมีนัยยะสำคัญ อันเป็นแววตาที่ใครถูกแอบมองจะหายใจไม่ทั่วท้อง